สวัสดีค่ะ ฉันนางรุ่งเปี่ยม ชยรัตน์ มาจากอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะ เรื่องพันธุกรรมข้าวพื้นบ้านอีสานเราเนาะค่ะ อ่า ก็สิมีจั่งเช่นข้าวนางนวลเนี่ย มันสิเป็นข้าวพันธุ์โบราณที่พ่อแม่เราอนุรักษ์ไว้แต่ก่อนนี่เนาะค่ะ อ่า ถ้า ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าผู้ใดได้กินข้าวใหม่นี่เนาะ คนเรือนนั้นสิรู้เลยว่ามีข้าวนางนวลที่ประจำอยู่เนาะค่ะ จั่งเช่นข้าวขี้ตมจั่งซี้เนาะค่ะ ก็สิมีอยู่มาแต่ใด มาแต่ใดของพื้นบ้านของเขตอำเภอนาเชือกของมหาสารคามเราก็สิมีในพื้นที่ที่นั่นเนาะค่ะ มาจั่งข้าวเจ้าแดงจั่งซี้เนาะค่ะ ข้าวเจ้าแดงจั่งซี้มันก็สิมีเป็นข้าวโบราณของเรามาจากแต่ก่อนพ่อแม่เราก็อนุรักษ์ไว้เนาะค่ะ หรือว่าจั่งข้าวเช่นข้าวปลาซิวจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็สิมาจากถิ่นอำเภอนาเชือก เอ่อ มหาสารคามเราคือกันที่พ่อแม่เราอนุรักษ์ไว้เนาะค่ะ อนุรักษ์ไว้แล้วก็มาสืบทอดต่อ อ่า รุ่นหลังจั่งฉันเนาะค่ะ หรือถ้าเราสิมามุมนี้เนาะค่ะ เราสิมาย่างมามุมนี้เนาะค่ะ พอเข้ามามุมนี้ปุ๊บ เราสิมาเห็นข้าวพม่าลายเนาะค่ะ ข้าวพม่าลายนี่ผลผลิตต่อไร่สูง เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงแล้วก็รวงยาวเม็ดใหญ่ เห็นบ่คะ เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงต่อไร่เนาะค่ะ พ่อแม่เราก็อนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้เพื่อสิให้ลูกหลานได้เห็นว่าข้าวที่ ที่ให้ผลผลิตหลายต่อไร่สำหรับสมัยเมื่อก่อนนี้เนาะค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิย่างมาตรงนี้อีกเนาะค่ะ พอมาถึงตรงนี้เนาะค่ะ เราจะมาเห็นข้าวก่ำนางพญา ข้าวก่ำนางพญานี่ก็เป็นความเชื่อเนาะค่ะ เป็นความเชื่อแต่ก่อนพ่อแม่เรานี่ เอ่อ ความเชื่อนี่ก็คือถ้าพื้นที่หรือว่าไร่นาไร่นั้นเป็นโรคเกิดเป็นโรค เพิ่นก็จะเอาข้าวสายพันธุ์นี้ไปดำแกมเอาไว้ แกม หรือว่าแซม แซมเอาไว้แล้วก็ความเชื่อโรคนั้นก็สิหายเนาะค่ะ นี่มันสิเป็นข้าวหรือความไอ้นั่นมันก็สูงเนาะค่ะ หอมนิ่มดีสำหรับข้าวพันธุ์นี้เนาะค่ะ หรือมาจั่งเช่นข้าวพันธุ์นี้ข้าวก่ำน้อย คำว่าข้าวก่ำน้อยนี่ก็คือลักษณะของเขานี่ก็เปียกกับลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าข้างในก็สีดำคล้ายๆกัน แต่ว่าออกเวลาต้นมามันสิออกคณะลักษณะใบเขียว บ่คือข้าวก่ำตัวนี้เนาะค่ะ ลักษณะมันสิแตกต่างกันตรงใบ ตรงต้น ตรงลำต้น ตรงใบเนาะค่ะ สำหรับข้าวเหนียวสองสายพันธุ์นี้เนาะค่ะ พอมาหม้องนี้เนาะค่ะ ก็เป็นข้าวเจ้าแดงมะลิแดงนี่ค่ะ เป็นของพ่อแม่เราเนาะค่ะ เป็นของพ่อแม่เราเพิ่นให้มาไว้ได้เนาะค่ะ ที่เรารักษาเอาไว้ได้ มาเก็บอยู่เนาะตรงนี้เนาะค่ะ พอเลยมาหม้องนี้เนาะค่ะ อันนี้เป็นข้าวอีเตี้ยเราแตกเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวอีเตี้ยเราแตก พื้นที่ของเฮาสารคามเนี่ยเป็นพื้นพื้นที่ที่แห้งแล้ง ข้าวตัวนี้มันเหมาะสมกับพื้นที่ของเฮาเนาะค่ะ พื้นที่พ่อแม่ก็เลยอนุรักษ์ไว้ เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าพื้นที่ของของของเฮาเนี่ยมันเป็นพื้นที่แห้งแล้งเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้ให้ข้าวพันธุ์เนี่ยตกมาสู่มา ตกทอดมาสู่ลูกหลานเนาะค่ะ มันก็สิผลผลิตต่อไร่ก็หลายคือกันเนาะค่ะ ตัวนี้ ต้นเตี้ย แต่ว่าผลผลิตต่อไร่ก็หลายคือกันกับข้าวพม่าลายค่ะ ตัวนี้ค่ะ ข้าวตัวนี้อีกเนาะค่ะ สายพันธุ์นี้คือข้าวอีโต้นเนาะค่ะ ข้าวอีโต้นเนี่ย ลักษณะเด่นสำคัญที่ดีที่สุดก็คือเฮ็ดข้าวเม่าค่ะ เป็นข้าวที่เม็ดใหญ่ปุ้ม เหมาะสำหรับเฮ็ดข้าวเม่าพ่อแม่เฮาสิจัดเก็บเอาไว้เพื่ออนุรักษ์ให้ลูกหลานเฮ็ดข้าวเม่าไปกินไปทานจั่งซี้เนาะค่ะนี่ตัวนี้ ข้าวอีโต้นเนาะค่ะ แล้วก็ ถ้ามาจุดสุดตรงนี้เนาะค่ะ พอมาถึงจุดสุดตรงนี้ มันสิเป็นข้าวจากกรมวิชาการเพิ่นส่งเสริมเนาะค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นส่งเสริมมาอันนี้ทับทิมแดงเนาะค่ะ มันสิเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นส่งเสริมมาอันนี้เป็นหอมนิลเนาะค่ะ ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นส่งเสริมมาเนาะค่ะ พวกเราก็ได้มาอนุรักษ์หรือก็จัดทำไว้อนุรักษ์ไว้ในพื้นที่ของพวกเราสารคามเราค่ะ เห็นของพวกเราก็คงสิมีนำเสนอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ